ดูดิเพิ่งได้เอาออกมาอันนี้ปลาหมึกแห้งที่น้าซื้อมาจากสุราษฎร์เนาะตั้งแต่ คราวไหนวะเนี่ยคราวเมื่อกี้นี่เองตั้งแต่เดือน สิงหาที่ไปแล้วทีนี้พอกลับมาแล้วนะก็ใส่ถุงซิปล็อกไว้นะทั้งปลาหมึกแห้งนี้แล้วก็ปลาวง ปลาวงแผ่นนี้เนาะทั้งสองอย่างนี้นะดูสิ เป็นบทเรียนจริงๆแล้วนะก็ลืมไปเลยไงเพราะว่าน้าใส่ในถุงเดียวกันด้วยกันกับถุงกุ้งแห้งนี่แต่กุ้งแห้งเนี่ยไม่เป็นอะไรนะกุ้งแห้งยังโอเคดีอยู่ คือใส่ไว้ในด้วยกันแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เก็บอาหารนี่แหละ มันคงจะชื้นปกติเวลาที่น้าซื้อของพวกนี้มาเนี่ยน้าจะเอาเข้าช่องฟิตเลยเนาะช่องแข็งเลย แล้วรอบนี้ลืมไปเลยเสียดายของดีนะเนี่ยแค่200 บาทถ้าซื้อที่นี่ที่ราคามากกว่านี้นะเสียดายเงินมากกว่านี้อีกแค่นี้ก็เสียดายแล้วอุตส่าห์หอบมาจากสุราษฎร์นู่น ไม่ใช่หอบมาใกล้ๆด้วยนะ <laughs> ถ้ากรุงเทพยังใกล้มากกว่านี่หอบมาจากใต้เลย อะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องทิ้งอะจ้ะแต่ว่าก็เป็นบทเรียนเนาะเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดซื้อมาอีกเนี่ย ก็ถ้ามาถึงสวีเดนแล้วคงเอาเข้าช่องฟิตไปเลย วันนี้วันที่20เดี๋ยวมาคุยของวันที่20กันเลยจ้านะเอาช้อน แปะไปแล้วเพราะถ้าไม่เอาช้อนงัดมันขึ้นนะโอ้โหพอจะถ่ายคลิปจริงๆงัดยากงัดเย็น มันไม่ขึ้นไง
อันย่าผมยุ่งหมด
นอนหัวยุ่งเลย
ผมเกาะตรงเนี้ย
เป็นลูกบอล
เป็นลูกไอ้นั่นเลยอะ
ก็ยังคงลุ้นกันต่อไปเนาะ แล้วเมื่อเช้านี่นะคันมือก่อนกลับบ้านมานึกว่าจะได้สักรางวัลหนึ่งแล้ว สวัสดีกลางวันของวันที่21จ้ะเดี๋ยวน้าเนี่ยนัด กับยายอ้วนซึ่งเดินไปไกลนู่นแล้วด้วยยายอ้วนเนี่ยเดินช้ากว่าใครเพื่อนเนาะ เขาก็เลยออกตัวไปก่อน ว่าจะ ไปเยี่ยมหลานกับลูกสะใภ้ แล้วก็เดี๋ยวเดนนิสเนี่ยขับรถไปส่งแล้วก็เขาก็ถือโอกาสทำงานอยู่บ้านลูกชายด้วยเลยเพราะว่าจะได้ ใช้เวลากับหลานบ้างเนาะคือต้องเจอหลานให้บ่อยๆเดี๋ยวถ้าไม่งั้นแล้วเขาจะลืมว่ามีพวกน้าอยู่ในชีวิตเขาด้วย อ่ะเดนนิสมาแล้ว ลืมเอากุญแจรถมาน้าเองก็ต้องเดินระวังนะด้วยว่าเมื่อวานเนี่ยหิมะตกแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้อากาศมัน บวกใช่ไหมล่ะประมาณ1หรือ2อะไรเงี้ยหิมะที่ตกมาคราวนั้นมันละลายไปหมดแล้ว แล้วพอมันละลายมันเป็นน้ำพอเวลามันหนาวอีกเนี่ยไอ้น้ำที่มันละลายนั่นมันเป็นน้ำแข็งซึ่งพอหิมะตกลงมาใหม่เนี่ยมันปกคลุมไอ้ตัวน้ำแข็งนั่นทำให้การเดินเนี่ยยากขึ้นก็ต้องระวังแต่เด็กๆที่เนี่ยเขาก็วิ่งเขาก็เดินปกติอะไรพวกนี้แหละตัวเดนนิสเองก็เหมือนกัน เขาจะไม่ค่อยระวังเหมือนน้าเนาะ เขาบอกว่าเดินตามสบายไม่ต้องเกรงมากนั่น ตามทีหลังมานะทันแล้วเนี่ย ถ้าเกรงมากแล้วมันจะลื่นน้าเคยแล้วปล่อยตัวตามสบายเนี่ยลื่นปรี๊ดเลยทีนั้น <sighs> ไม่ไหวไม่ไหว ซึ่ง อายุประมาณนี้แล้ว อะไรที่มีอยู่อ่ะ มันก็เปราะบางมากแล้ว อย่าให้มันแตกหัก ก็ระวังระวังไป อันยะ
อันเนี้ย
อันยะ
อันเนี้ย
อันยะ เฮ้
เอ๊ะ เฮ้ย
ใครวะ เมื่อกี้ใครวะ
เออ
อีกคลิกหนึ่งอีกคลิกหนึ่ง โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ อ่ะนะเอาปูอยู่นู่นปูอยู่นู่น
มันก็รู้เหมือนเลยว่าไม่ตก โอ้โห
เก่
พอมันนึกได้มันหันไปมอง
ง
เอา
เอาอันไหน เอาอันไหนคะ
โอ้
โอ้
โอ้โห
ยเอ้ยใส่มา
เหนื่อยแล้วเว้ย โอ้โห
เก่งมาก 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 ดูอยู่ค่ะ ดูอยู่ นี
นี่
เก่งมา
ตกตก
ก ปูอยู่ไหนปู
ตกให้นะเดี๋ยวนะ
อ้าว
นั่น
นั่นน่ะ
เจอนาฬิกาเลยทีนี้
เจอนาฬิกาเลยนี่มึง
นะฮะ ไปเยอะด้วย
อันเนี้ย เอ๊ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
วิดีโอ
ยิ้มหน่อย
เออ เดี๋ยวเรามาขูดกันของวันที่ 21 เลยจ้า เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว จะได้โดนสักอันไหมเนี่ย เอา หัวใจ
Har du två hjärtan?
อ๋อเวยัตตะเหรอ
Det är 10 000.
หัวใจได้2แล้ว ยังไม่โดนเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเปิดวันที่ 22 กันจ้า ใกล้แล้ว แบบใกล้หมดวันลุ้นอ่ะ <laughs> วันที่ 22 อ่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งท้อถอยเนาะ น้ายังไม่ท้อถอย มันก็ยังได้ลุ้นอยู่อีก 2-3 วัน อีก2 วัน หลังจากอันนี้แล้วเหลืออีก2 วัน อ้าว เป็น snowman ก็ยังไม่ได้กินอยู่นั่นแหละ แต่มีลุ้นอยู่หลายอันมาก อ่ะ เหลืออยู่แค่2วันให้ได้ลุ้นเนาะ ยังคงลุ้นกันต่อไปจ้า ไปจ้าไปทำงานกัน วันนี้วันที่22แล้วเนาะ เหลืออีก2วันก็จะวันที่24จะได้ฉลองคริสต์มาสเนาะ เพราะที่นี่เนี่ยเขาฉลองคริสต์มาสในวันที่24เนาะ Christmas Eve แล้วก็ถ้าที่อื่นนะเขาวันที่25ใช่ไหม สวีเดนเนี่ยวันที่24ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ นอร์เวย์กับ เดนมาร์กเนี่ยเขาจะเหมือนกันไหมเพราะอยู่แถบนี้เนาะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ น้าเองเนี่ยไม่ได้ฉลองด้วยกันกับครอบครัวเพราะไปทำงานแล้วดูดิ พอใกล้จะ คริสต์มาสจริงๆหิมะเริ่มตกแล้วจ้าก็ดีเหมือนกันเนาะจะได้แบบว่าขาวโพลนไปซะทั่วเพราะว่าอย่างที่น้าบอกว่าจากขาวไปตอนนั้นที่ยายอ้วนมาแล้วมันก็ละลายหายไปแล้วตอนนี้ตกอีกซึ่งก็เป็นตกดอกเล็กๆเนาะแต่ว่าก็ตกเยอะอยู่ เห็น แม่บอกว่าตกทั้งวันเลยวันนี้น้าเนี่ยนอนเนาะก็เลยไม่ได้รู้เรื่องอะไร อ่ะยังไงก็แล้วแต่ไปทำงานจ้ะ
På det. Oj,
Det ser gott ut med
förstör jag här.
smörgåstårta.
Den där vill jag inte ha. Men gud, jag får fingrar på det här. Som andra ska äta.
Ja, vill du inte ta med någonting att dricka?
Jo, te.
สวัสดีเช้าวันใหม่ที่23จ้ะ <laughs> น้าเนี่ยใกล้ถึงบ้านแล้วนะเพิ่งลงรถเมล์เลย หิมะนี่ยังคงตกอยู่นะตกตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ก็ยังตกอยู่ ดูความหนาของหิมะว่ามากแค่ไหนเขายังไม่มาไถเอาออกนะไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ก็จะมาไถเอาออกในรอบเนี้ยแถวบ้านน้าเนาะแต่ตรงถนนเขาก็ไถออกบ้างแล้วนะเคยได้เห็นรถไถอยู่ ดู หนาขนาดเนี้ย เนี่ย ก็หนาอยู่ ก็เดี๋ยว คอยดูต่อไปว่าเดี๋ยวเวลาน้าตื่นขึ้นมาตอนเย็นไปทำงานอ่ะ จะเป็นยังไงเนาะ จะหนาวกว่านี้ไหมหรือจะหิมะมากกว่านี้ไหม ดูดิ เกาะตามต้นไม้เนี่ยเป็นขาวโพลนอย่างนั้นขาวๆเงี้ยน่าชอบ นะว่ามันสวย ขาวๆอย่างนี้เนาะน่าใส่ชุดแบบเป็นสีสันแล้วมายืนถ่ายรูปด้วยเนาะ วันก่อนยายอ้วนพากันออกข้างนอกไงแล้วทีนี้เขาบอกว่าถ่ายรูปคู่กับหิมะให้แม่หน่อย แล้วทีนี้หิมะ ตอนนั้นที่แกบอกว่าถ่ายรูปคู่กับหิมะให้แม่หน่อยนะหิมะแบบขี้เหร่มากอะหิมะดำแล้วไม่ได้ขาวๆสวยๆแบบนี้เนาะนั่นน่าเห็นแล้วรถเข้ามาไถเอาออกแล้วแหละ อ่ะหวังว่ายังจะมีหิมะสวยๆอย่างนี้จนถึงวันจันทร์หน้าเนาะวันจันทร์หน้านะออกกะคือถึงอาทิตย์หน้าน่ะจะได้พาแม่ออกไปหาถ่ายรูปสวยๆเนาะ กับเขามั่งจะได้แบบว่าเก็บไว้ดูแลเก็บไว้ดูแลว่ะ เก็บไว้ดูอะไรอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้มาถ่ายรูปกับหิมะอยู่ โอ้ยตรงนี้น่ากลัวว่ะ ดูดิดูดิตรงเนี้ยเหมือนจะลื่นเชียว อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเจอกันจ้า
Djupar, den slutar.
หน่อย เดี๋ยวมาขูดวันที่ 23 กันจ้า
Ta lite mer om det här också.
23 อยู่ตรงนี้ เหลืออยู่แค่ 2 วันให้ได้ลุ้นเนาะ
มะนาว
ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็ลุ้นวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแหละ ไม่รวยแล้ว <laughs> อ้าว เป็นดาว
ใช่ไหมใส่หรือยังน้ำตาล พอเลยพอเลยโอ้โห <laughs> หยอดตาแมว
Ja,
หยอดตาแมว
det är andra gången.
รวยเลยจ้า
Mm.
เอ้ย
ได้100โอ้โห
Oh!
แล้วค่าไอ้เนี่ย150 <laughs> เอาอย่างน้อยๆก็ได้100แล้ววะ
Ska vi se.
มื้อเย็นบ้านน้าวันนี้จะเป็นไก่อบเนาะ เมนูเนี่ยยายอ้วนเขาชอบ แล้วก็เดนิสเนี่ยเขาก็ทำให้เพราะเขาชอบกินไก่ เอ้ยไม่ใช่เขาชอบกินไก่เขาชอบกินผัก ยายอ้วนน่ะแล้วกินด้วยกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทั้งหมดนี้เดนิสเป็นคนทำเนาะ เดี๋ยวนะขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะวันนี้ต้องออกไปทำงานเร็ว ไปจ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วเนาะตอนนี้ เป็นเวลา 1 ทุ่มกับ 10 นาที วันที่ 23 เหลืออยู่2กะละ ใกล้ละ ใกล้ละ น้าเนี่ยเริ่มบอกเพื่อนๆด้วยนะ บอกเหลืออีก2กะแค่นี้เอง ภายในปีนี้นะ เดี๋ยวกลับมาทำงานอีกทีก็คือปีหน้าแล้วแหละ เพราะความที่ได้หยุดยาวไง ยาวไปถึงปีหน้าเลย <sighs> งานที่ผ่านมาเนาะ ช่วงนี้เงียบเงียบ เงียบซะจนแบบเงียบอ่ะ เมื่อคืนนะก็มีแม่ที่มารอคลอดอยู่นะ ก็คือมา เขาเนี่ยท้องได้ 41 บวก 0 สัปดาห์แล้ว แต่ว่าวันนี้เข้าวันใหม่แล้วก็เป็น 41 บวก 1 เนาะ ก็เลยนัดให้มาให้ยาเพื่อที่ว่าจะได้คลอดหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาน่ะเขาก็ได้ยาไปแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้รู้สึกอะไร เดี๋ยววันนี้กลับไปทำงานเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันว่า การคลอดของเขาเนี่ยไป แบบว่า ไปได้ไกลแค่ไหนแล้วหรืออะไรเนี่ย หรืออาจจะคลอดไปแล้ว หรือก็ยังรอคลอดอยู่ ก็ยังตอบไม่ได้เนาะ แล้วก็น้ามีเขาอะทั้งคืนเลย แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็นอน ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไร แล้วก็เพื่อนที่ทำงานด้วยกันเขาทำคลอด ก็เลย เมื่อคืนของน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบทำความสะอาดหลังจากที่เขาคลอดแล้ว แล้วเขาอยู่กับเราครบเวลาไปแล้ว แล้วเขาย้ายไปที่ แผนกพักฟื้นหรืออะไรเงี้ย ก็จะต้องทำความสะอาดอย่างที่เคยบอกไปนะ ยังไงก็แล้วแต่ ไปทำงานจ้า แล้วน้าก็ชนะไป100นะอย่างที่เห็นวันนี้ที่ขูด Advent Calendar
Tycker de ser klara ut när vi väntar väl då. Om det är Kalle som sköter.